กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมซายนะครับก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเบรกลองอย่างพาราไดซ์ขนมหวานกันอีกแล้วนะครับผมก็การ rerun มารอบนี้นะครับก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแม้แต่น้อยนะครับคงด่านคงผัดคงอะไรไว้เหมือนเดิมทุกอย่างเนาะก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเซต epic ล่าสุดในรอบนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับมารอดูกันเนาะว่า trick การเล่นหรือว่าอะไรจะต่างกันไปจากเดิมแค่ไหนโอเคไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ผัดแรกนะครับกับผัดสายไหมกันนั่นเองครับในที่สุดก็ไม่ต้องใช้ไซบอกแล้วนะครับผมผัดนี้ก็จริงๆนะครับถ้าไม่ติดยื้อท้ายก็เรียกว่าเป็นผัดเล่นปกติเล่นง่ายผัดหนึ่งเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวตอนยื้อท้ายก็รอดูเอาแล้วกันนะครับทริคที่จะบอกก็คือเวลาบินเนี่ยพยายามไปเก็บไอเหรียญพาราไดซ์นี่ให้เยอะที่สุดที่เป็นไปได้นะครับผมแค่นี้เองนะสุดท้ายแล้วมันก็เหลือแค่การยื้อแล้วนะครับที่อาจจะต้องมีเทคนิคจำบ้างเนาะ อ๋อแล้วก็ผมเกือบลืมเลยนะครับว่าสมบัติไออันแรกอย่างดาบตะวันเนี่ยเป็นสมบัติที่สำคัญมากนะครับผมห้ามขาดเลยนะ ไม่งั้นถ้าเกิดใครไม่มีสมบัติตะวันเนี่ยสามารถใช้เป็นคาถาคอทำลายได้นะครับผม สามารถใช้ได้นะผมไม่รู้ว่ามีสมบัติอื่นอีกไหมแต่ว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าทำไมมันถึงสำคัญมากจนถึงขั้นว่าห้ามใช้ไม่ได้เลยนะครับผม ในการตีครั้งสุดท้ายก่อนเราจะใช้ไข่ชุบนะครับ ผมจะแนะนำให้ไม่ใช่แนะนำต้องเลยนะครับต้องบินให้สูงนะครับสูงเข้าไว้นะ จากนั้นนะครับก็กระโดด2ครั้งให้ไกลที่สุดที่เป็นไปได้นะครับผมเครื่องพิมพ์ต้องดีดไอ้เครื่องพิมพ์ออกมาก่อนนะครับ โอเคก็ก่อนการตีครั้งท้ายนะครับสังเกตว่าดาบตะวันเนี่ยจะฟันสิ่งกีดขวางให้นะครับผมซึ่งมีประโยชน์มากกับการกระโดดยื้อของเรานะครับผมถ้าไม่มีเนี่ยก็ใช้คาถาได้นะครับคาถาใช้กดตรงนั้นได้พอดีเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับเหตุผลที่ไม่ควรขาดเนาะก็ยื้อไกลๆมานะครับหลังจากนั้นก็หลังจากวิ่งไข่ชุบเนี่ยก็ไม่ต้องยื้อนะครับประมาณนี้นะครับผมก็คือตอนเล่นปกติยื้อให้สุดแต่ตอนไข่ชุบวิ่งเสร็จไม่ต้องยื้อนะครับ โอเคนะครับ มาต่อที่ผลัด2พีชกันนะครับผมก็ผลัด2พีชก็โดยทั่วไปก็เล่นปกตินั่นแหละนะครับ จะมีเทคนิคตอน bonus time แล้วก็ตอนการยื้อท้ายของแต่ละครั้งเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามตั้งใจดูนะ แล้วก็มันจะมีจุดกดโกงๆแบบนี้อยู่นะครับผมสามารถจำไปใช้กันได้เลยนะครับ อย่างเช่นจุดเมื่อกี้นะ เดี๋ยวพอมีจุดโกงๆมาเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันเนาะ ในจุด 166 ล้านนะครับ เราจะไปกดปุ่มแล้วก็สับเหรียญขึ้นมานะครับผมพยายามใช้ candy กดได้นะครับ จุดนี้ก็โกงเหมือนกันเนาะ ก็ใน point ที่ 330 กว่าล้านนะครับ เราจะขึ้น bonus time เนาะ ซึ่งผลัดนี้นะครับ การขึ้น bonus time เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นนะครับ ตั้งใจนะครับผม ก็ bonus time ในครั้งนี้นะครับ ผมจะมีเทคนิคก็คือ ในตอนที่เราลูกไฟเด้งเข้าตัวเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บ <laughs> ลูกไฟนะครับเด้งเข้าตัวเนี่ย พยายามขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมคุม center ไว้แต่ก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ พยายามปาดเยลลี่ไว้นะครับผม การทำอย่างนี้ทำให้เก็บเยลลี่บน bonus time ได้นะครับ แล้วก็จุดนี้ก็จุดโกงเหมือนกันเนาะสองอันนี้ ก่อนหมีแพนด้าสัตว์เลี้ยงสุดรักของเราชุบนะครับผมก็ในการ ulti ครั้งสุดท้ายก่อนชุบเนี่ย ผมจะให้แนะนำให้ยื้อสุดเลยนะครับ คือกระโดด 4 ครั้งนะครับผมทีนี้พอ ulti ดับเนี่ยก็กระโดดอีก 2 ครั้งนะครับ เป็นวิธีกระโดดที่ไกลที่สุดของตัวละครตัวนี้แล้วเนาะ ก็สำหรับก่อนตายนะครับ แนะนำให้ยื้อตั้งใจไว้เนาะเพราะว่าถ้าไม่ตั้งใจเนี่ยอาจจะ ulti ไม่ทันได้นะครับผมแล้วก็ในการ ulti ครั้งท้ายครั้งนี้การยื้อเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ulti ดับปุ๊บยื้อแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ เห็นขวดเลือดแต่อย่าเก็บนะครับผมอย่าเก็บนะอันนี้ โอเคนะครับมาต่อกับผลัดที่ 3 อย่างไซบอกกันนะครับผมก็ผลัดไซบอกแล้วมีห่อข้าวเหนียวเห็นไหมเพราะฉะนั้นเก็บเหรียญให้ดีสุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับผมพยายามใช้ประโยชน์ระหว่างการ ulti นะ แล้วก็ผลัดนี้นะครับเล่นปกติเลยนะครับผมตอนท้ายก็บินสูงยื้อไกลๆตามปกตินะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู footage กันเลยเนาะ มาต่อกับผลัด4ครับกับ Devil นะครับผมผลัด Devil ก็จะเร็วมากหน่อยนะครับเพราะว่าดูสิสมบัตินะครับแหม่เร่งสักขนาดนี้เนาะก็ หลักๆนะครับก็คือ bonus time ตรงนี้นะครับตามผมมาได้เลยนะแล้วก็ผลัดนี้นะครับนอกเหนือจาก bonus time ก็เล่นปกติทุกอย่างเลยนะครับผมยื้อให้สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ยื้อก่อนที่จะมาไอเป็นผีไม่ก็เป็นผีก็บินสูงยื้อไกลๆยื้อไกลให้หมดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยเนาะทาง bonus time ก็ประมาณนี้นะครับผมเลือกหมีน้ำแข็งกับหมีชมพูนะ โอเคนะครับในการ ulti ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะตายนะครับผมก็เดี๋ยว Devil นะครับมันจะไป landing ตรงไอช่อกระโดดนี่พอดีเนาะ จากนั้นนะครับไอสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยจะเพิ่มเลือดให้นิดหน่อยนะครับก็ยื้อไกลๆเลยนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะกลายเป็นผีนะครับก็แน่นอนเนาะตามที่บอกบินสูงแล้วก็ยื้อไกลๆเหมือนกันนะครับ ชึบชึบโอเคผัด Devil ก็ประมาณนี้นะครับเล่นปกติแหละแต่ว่าอดห่วงไม่ได้นะครับมันก็พลาดได้เหมือนกันเนาะก็เลยมาบอก โอเคครับมาอยู่กับผัดสุดท้ายอย่างผัดวิปปิ้งครีมกันนะครับผมก็ผัดวิปปิ้งครีมจะมีเทคนิคค่อนข้างจะนิดหน่อยนะครับ พยายามดูกันไปเรื่อยๆนะแล้วก็ตอน ulti พยายามเอาตูดชนดอกไม้ด้วยนะครับผมเพื่อ คะแนนที่มากขึ้นนะครับบอกเลยทำกับไม่ทำนี่คะแนนต่างกันเยอะนะครับ โอเคนะครับในการติดครั้งที่2นะครับจุดนี้นะครับเราก็พยายามไปตามไอ้ดอกนี้เลยนะครับอย่าเก็บลูกไฟเด็ดขาดนะครับผมอันนี้นี่ถ้าเล่นตามปกติมันไม่มีทางโดนลูกไฟอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเผื่อใครพิสดารอยากจะเอาแต้มเพิ่มอะไรงี้บอกเลยครับว่าไม่ได้นะครับต้องไปตามดอกนั้นเท่านั้นเนาะที่มาบอกไม่ใช่อะไรผมก็ลองพิสดารแล้วก็ทำอันติท้ายไม่ทันเหมือนกันเนี่ย โอเคนะครับ นับ3นะครับ ก็ขึ้นดอกนี้มาเนาะเราจะสามารถ ulti ได้ทันพอดีเลยก่อนที่จะลงนะครับผมพยายามตามไอ้ลายดอกไม้มานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ulti ไปเนาะยังไม่จบนะครับ อันนี้ก็พยายามบินสูงๆนะครับ หลัง ulti จะจบนะครับ จากนั้นก็ขึ้นดอกไม้มาอีกนะครับ ก็คือเรียกว่ายื้อดอกไม้เอาคุ้มเลยนะครับ ตกตรงนี้นะครับผมตรงนี้เท่านั้นนะตรงอื่นไม่ได้ โอเคนะครับ ก็จุดนี้นะครับ เราจะเด้ง ulti ครั้งท้ายพอดีนะครับ ก็หลังจากการ ulti ครั้งนี้เนี่ย เราจะไม่ตายทันทีนะครับผมไม่ต้องตกใจนะ โอเคนะครับ พยายามประคองให้ตูดเราไปโดนด้วยนะ เนี่ยเราจะไม่ตายทันทีนะครับผมเราจะได้วิ่งอีกนิดนะครับ ก็ยื้อให้สุดไปเลยนะครับผมปิ๊บปิ๊บแบบนี้นะครับ ผ่านนี้ก็แน่นอนอย่าพิเรนนะครับผมพิเรนก็คือ ulti ไม่ทันเลยนะครับ อันนี้เตือนนะ
くるりん。
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซตล่าสุด epic ล้วนของพาราไดซ์ขนมหวานกันนะครับผมสังเกตว่าในที่สุดไซบอกก็ไม่ใช่ผลัด1สักทีนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นผลัด3อยู่นะ เพราะฉะนั้นไซบอกยังไปต่อได้นะครับผม ก็มีสายไหมมาทำหน้าที่แทนในผลัด1นะครับ เรียกว่า fresh ดีเหมือนกัน เพราะว่าครั้งก่อนๆตามที่เห็นเนี่ยก็ไซบอกเป็นผลัด1แบบ โอ้โห ไม่ยั้งอ่ะ จนในวันนี้แหละสายไหมก็มาแทนได้สักทีนะครับ อย่างน้อยก็ ช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรหน่อยเนาะแต่ว่าเดวิลอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดผลัดสามารถดูได้เลยนะครับผมเรียกว่าเซตนี้นี่ก็ถือว่าเล่นง่ายมากๆนะครับ trick นี่ก็คือน้อยมากนะครับไอ้พวก trick จังเจเนี่ย จริงๆถ้าเกิดแบบ จะให้ผมแบบเรียกว่าเล่นปกติทุกผลัดเลยมันก็ได้อยู่นะครับ ก็มีแต่บางผลัดเท่านั้นแหละ3ผลัดเท่านั้นแหละที่แบบจะต้องยื้อต้องจำอะไรจริงๆนะครับผมประมาณนี้เนาะก็ใครสามารถเล่นได้ดีมากกว่า หรือเก็บอะไรได้มากกว่าเวลกองเชียร์มากกว่าอะไรอย่างนี้ก็ทำคะแนนได้มากกว่าแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ดูมาถึงจุดนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดไลค์กด sub ด้วยนะ